วันนี้ผมมีโอกาสอยู่กับโค้ชของนักธุรกิจที่นักธุรกิจหลายคนในประเทศไทยเนี่ยให้ความนับถือนะครับ และผมเชื่อว่าคำแนะนำของท่านเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังทำธุรกิจสตาร์ทอัพ SME ทุกๆคนครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณธนินท์ เจียรวนนท์คุณธนินท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณธนินท์ครับ ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของพี่ๆน้องๆ คนรุ่นใหม่ที่กำลังอยากจะทำสตาร์ทอัพ SME ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีท่านเป็นแรงบันดาลใจ ซึ่งคำว่าแรงบันดาลใจเนี่ยผมเชื่อว่าดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมคิดว่าท่านเป็นมากกว่าแรงบันดาลใจเนี่ยก็คือชั่วโมงบินของท่าน ผมอาจจะเป็นนักบินมือใหม่ที่อยากจะขับบินวันนี้ ผมเชื่อว่าท่านมีชั่วโมงบินที่บินมารอบโลกหลายรอบแล้ว แค่มองมาที่ผมวิธีการวางมือ วิธีการมองกับปัญหาเนี่ยผมเชื่อว่าท่านเนี่ยมองแล้วคลิกได้เลย ท่านมีคำแนะนำอะไรที่อยากจะ ฝากไว้กับพวกเราไหมครับว่าสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจคนที่กำลังเริ่มทำธุรกิจอยู่ เริ่มทำธุรกิจว่ายากแล้ว แต่ทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยท่านมีมุมมองว่ายังไงบ้างครับ
เอาอย่างนี้นะครับรุ่นใหม่เนี่ยรุ่น 4.0 เชื่อผมที่ผมทำสำเร็จไม่ได้ เชื่อไม่ได้นะ
อืม เชื่อไม่ได้นะครับ
เพราะผมทำสำเร็จในเรื่อง ตัวหนักถ้าผมแนะนำให้กับคนที่ วันนี้ 4.0 เลยเพราะพวกสตาร์ทอัพ ที่เขาสำเร็จรวดเร็วเขาทำอะไรที่ ในโลกยังไม่เคยทำ คือเรียกว่าตัวเบา
ก็คือเป็น
พูดภาษาไทยนะง่ายๆยุคใหม่นี่คือทำส่วนใหญ่จะทำตัวเบา
โลกยุคใหม่ ครับ ทำตัวเบา
แล้วความสำเร็จของเขาเนี่ย
ครับผม
คือขี่อยู่บนตัวหนัก
ความสำเร็จของคนที่เป็นรุ่นใหม่ตัวเบา
ที่ รุ่นใหม่เนี่ย ตัวทำตัวเบาถ้าตัวเบาเนี่ยอย่างผมไม่เป็นหรอกครับผมนี่พอไปแล้วท่านแนะนำมากไปนะเขาจะเข้าสู่ตัวหนัก
ครับ
ตัวปฏิบัติ นะ ตัววิธีเก่าๆนะ วันนี้ ไว้เรียนเชิญไปที่ศูนย์ผู้นำเนี่ย ผมพอถึงวันนี้ยังต้องเรียนรู้ รุ่นใหม่เรื่องใหม่นะครับ
ครับ
แน่นอนถ้าเรื่องเก่าที่ผมทำสำเร็จอยู่ นะ เขาต้องเรียนรู้กับผม
ครับ
แต่ยุค 4.0 เนี่ย เรากำลังต้องทำของใหม่ไม่ใช่เอาของเก่าไปเปลี่ยนแปลง ไปปรับปรุงเราต้อง
อืม
ต่อยอด นะทำของเก่าที่ยังไม่เคยทำอย่างเช่น
ครับผม
ออนไลน์
ครับ
เข้าใจไหม ที่ขายบนอากาศ
อืม ออนไลน์นี่คือตัวเบา
ตัวเบาละตัวเบาเพราะว่า
ถูกไหมฮะ
เขาไม่ต้องเขาไปต่อยอดเขาไม่ต้องมาผิด นั่นก็ตัวหนักแล้วนะ
อืม
เสียเวลานาน นะกว่าจะผิดสินค้าตัวนี้ออกมาเนี่ย นะ ต้องดูแลขั้นตอนเยอะเลยครับมีทั้งโลจิสติกเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรเยอะ แต่รุ่นใหม่เนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างนะรุ่นใหม่ที่เขาสำเร็จนี่ เขาก็ทำคนว่าเหลือเชื่อไม่มีใครเชื่อหรอกคุณอยู่คุณตั้งเว็บไซต์ขายเพชร
ครับ
ใครก็ไม่รู้จักคุณ ร้านคุณอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ นะเพชรลูกหนึ่งบางที อย่างน้อยก็เป็นหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านหลายสิบล้านใครจะไปเชื่อคุณ
อืมครับ
ว่า ซื้อเพชรของคุณได้ แล้วเพชรของคุณเป็นยังไง เขาก็เนี่ยคือเขาทำเหลือเชื่อเขาทำยังไงเขาสำเร็จนะครับ เขาก็บอกคุณอย่าเชื่อผมนะ ถ้าคุณจะซื้อเพชรของผมเนี่ย น้ำขนาดนี้อย่างนี้อย่างนี้ ราคาอย่างนี้โอ้ถูกมาก ทำไมเขาถูกรู้ไหมเขาไม่ต้องเปิดร้านขายเพชรเขาไม่มีค่าใช้จ่าย
อืมเขาเป็นคนตัวเบา
เขาเป็นตัวเบาเขาไป
ครับ
รับจากพื้นร้านขายเพชรก็ต้องไปรับจากต้นตอ
ครับ
แล้วก็มามีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมี ตัวหนักตัว ร้านก็ตกแต่งคนก็เงินเดือนก็สูง
ค่า ครับ
ไปแล้วของก็จะหาย อะไรต่ออะไรเนี่ยนะต้องดูแลอย่างดี ต้องมีตู้เซฟอย่างดีอะไร คุณแม่แล้วเคยเห็นร้านขายเพชรไหมโอ้โหอย่างหรูหรามาก
อืม ครับนี่คือธุรกิจที่ตัวหนัก
ตัวหนักนี่คือตัวหนักละแต่เขาทำตัวเบายังไงรู้ไหมเขาก็ไปซื้อเพชร
ครับ
แทนที่มาขายหน้าร้านเนี่ยเขาก็ขายบนเว็บไซต์
ครับ
แล้วใครจะไปเชื่อเขา นะ เขาก็บอกว่าคุณไม่ต้องเชื่อผม คุณเอาเงินไป ส่งไปที่ บริษัทระดับโลกที่ ให้ ออกไปรับรองว่าเพชรเนี่ย
ใบ
จริงแล้วก็น้ำเท่าไหร่ นะ มีตำหนิยังไงอะไรเขาออกให้ด้วยเลย
ครับ
แล้วคุณก็ส่งเงินไปที่นู่นแล้วก็ ให้คนนั้นเอาเพชรมาให้คุณให้บริษัทเนี้ยที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก
อืม
คนก็ซื้อแล้วอย่างเงี้ยคนกล้าซื้อแล้ว
กลายเป็นว่าธุรกิจที่มันตัวเบาเนี่ยมีความสามารถที่จะปรับเปลี่ยนมีความสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่าธุรกิจที่ตัวหนัก
เบาทันทีเขาทันทีกลายเป็นว่า
ครับ
เขาตัดตอนในร้านขายเพชรไปเลย ไอ้ค่าใช้จ่ายที่เสียสูงมาก
อืมครับ
กำไรก็สูง เขาตัวเบามากเลยเขามีกล้องถ่ายรูป นั่นอยู่ที่บ้านก็ได้กล้องที่เยี่ยมสุดก็แล้วกันพอ นะครับ ถ่ายแล้วก็ให้ ขึ้นบนเว็บไซต์เขา
ครับ
นะ ในร้านเขาหรือเข้าไปในเว็บไซต์ของอาลีบาบาหรือของใครก็ได้นะ แล้วก็ เงินทุกอย่างคุณอย่าเชื่อผมคุณไปเอา ไปส่งให้กับบริษัททั่วโลกในโลกนี้ที่ยอดเยี่ยมอยู่นิวยอร์กใครๆก็รู้จักนะพวกซื้อเพชรต้องรู้จักเขาเลยกลายเป็นว่าดูสิเขาชุบมือเปิดเลยเขาใช้ไม่ต้องไปเจียระไนเพชรไม่ต้องไปขุดเพชรเขารับซื้อมา
ตรงนั้น
จากราคาขายส่ง
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปสร้างเครดิตเปิดร้านหรูหรา
ครับ
ก็ใช้เครดิต ที่เขามีอยู่ในโลกแล้ว ก็ตัวเบาก็คนเดียวก็อาจจะทำธุรกิจได้นะ
เหมือนอย่างที่ท่านได้เคยบอกไว้ในหนังสือว่าสิ่งที่เราควรจะทำก็คือเรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือท่านเอาประสบการณ์ทั้งชีวิตเนี่ยมาแนะนำให้เราเราควรที่จะต่อยอดไปได้ไกลกว่านั้น